สวัสดีครับผมอยู่ผมจอมา นิ้วเปิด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 นิ้ว
หอยอะ
ไป นี่นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาขี่ตุ๊กๆกันนะครับผมซึ่งในชีวิตนี้ก็ไม่เคยขี่ก็จะขี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผมไปจัดการไอ้เพื่อนว่าไงทีนี้
บ้าน เร็วเดี๋ยวรถมา ฮะ วันนี้ก็จะกลับบ้านนะครับ
โอเคกลับบ้านกลับบ้านกูยังไม่ทันมากลับบ้านนะเชิญ
เร็วๆเดี๋ยวมัน จะไปเร็วเร็ว
ไปพี่โก้อยู่ พี่โก้ไม่อย่างกับผีเลยเฮีย
ไอ้ที่คุณมาขับไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาขับต่อดิ
ไป
งานเอ้ยรถมา แล้วนี่มันขับหลังอะไรขับหลังได้ปะ
ไอ้โก้มาถอยหลังให้กูดิ
ไอ้เหี้ยรถกลับหลังไม่ได้
มันต้องถอยยังไง
มาแล้ว เออเจ๋งเจ๋งถอยหลังได้ถอยหลังได้ถอยหลังได้มาจะไปจัดไป เออเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ดูหน้าสกอยมาก เออมีรถเข้ามานะมีรถเข้ามานะกลับบ้านแล้วเหรอ
ผมจะกลับแล้วครับ
กลับแล้ว
มาตะโกนหลวงพ่อรวย อย่าตกใจไอ้โก้รถมาโก้รถมา สัตว์ตกใจเช่น
เฮียกูงง กลับบ้านว่าเฮ้ยกลับบ้านกูลงนะเพราะกูไปไม่ได้
พรุ่งนี้ไปดูกูแข่งมันนะ
ที่ไหน
สนามไอสเตเดียม
ที่ไหนอ่ะ
สนามไอสเตเดียมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทุกคนผมก็จะกลับบ้านแล้ว
กลับแล้ว
พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่
งั้นเราลากันตรงนี้
มึงรู้จักชื่อกูยัง
ไม่รู้
เออกูถ่ายมาตั้งนานกูบอก
<laughs> ไม่รู้จักชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรแนะนำทางการ
กูอ่ะนายสัตว์
พูดดีๆพูดดีๆเอาใหม่เอาใหม่พูดดีๆไม่อยากไม่อยาก
สิบตีนกูให้สิบตีน เด็กชายธนวัฒน์สิทธิ์
เออประมาณเอาประมาณนั้นเด็กชายอะไรนะ ธนวัฒน์สินเจริญชื่อเล่น
นายสิบตีน
นายสิบตีนเออ คุณละเหนื่อย ไอ้เหี้ยแม่งถ่ายตั้งนานมึงเพิ่งพูด โอเคนะเพื่อนๆคลิปวันนี้ก็ประสบการณ์การขี่รถตุ๊กๆ <laughs> ไม่เกิน10 เมตรนะฮะก็ โอเคถือว่าประสบการณ์ดี <laughs> ไปไปกันดี
Well, I'm not a crook.